ในป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนภูเขาสูงเหนือเมฆ มีสิ่งมีชีวิตวิเศษต่างๆ อาศัยอยู่หนึ่งในนั้นคือนางกินรีซึ่งเป็นหญิงงามที่มีปีกและสามารถบินได้ นางกินรีมีความสวยงามและเสียงไพเราะดั่งเสียงดนตรีทำให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงของนางตกหลุมรักทันที วันหนึ่งนางกินรีที่มีชื่อว่า มโนรา ได้บินลงมาเล่นน้ำในสระน้ำใสกลางป่า พร้อมกับนางกินรีคนอื่นๆ ขณะที่พวกนางกำลังสนุกสนานอยู่นั้น มีพรานป่าชื่อว่า พรานบุญ แอบซุ่มดูอยู่เขาต้องมนต์เสน่ห์ความงามของมโนราทันที พรานบุญจึงวางแผนจับตัวมโนราโดยการขโมยปีกของนางที่วางไว้ริมสระ เมื่อมโนราและนางกินรีคนอื่นๆ เล่นน้ำเสร็จและเตรียมตัวกลับพวกนางพบว่าปีกของมโนราหายไป มโนราจึงไม่สามารถบินกลับไปยังป่าหิมพานต์ได้ พรานบุญก็ปรากฏตัวขึ้นและเสนอให้มโนราแต่งงานกับพระราชาแห่งเมืองมนุษย์แทน โดยบอกว่าถ้านางไม่ยอมนางจะไม่มีวันได้กลับไปยังป่าหิมพานต์อีก มโนราไม่มีทางเลือกจึงยอมตามพรานบุญไปยังเมืองมนุษย์ นางแต่งงานกับพระราชาตามคำสั่ง และทำให้พระราชาหลงใหลในความงามและความดีของนาง แต่ในใจลึกๆแล้วมโนรายังคงคิดถึงบ้านที่ป่าหิมพานต์และหวังว่าจะหาทางกลับไปให้ได้ หลายปีผ่านไปมโนราได้สร้างความดีและเป็นที่รักของชาวเมือง จนกระทั่งวันหนึ่งนางได้โอกาสพบปีกของนางที่ถูกซ่อนอยู่ นางจึงรีบสวมปีกและบินกลับไปยังป่าหิมพานต์ทันที ทิ้งความทรงจำและความรักไว้เบื้องหลัง เมื่อพระราชาพบว่านางหายไปก็เสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็เข้าใจว่านางเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถถูกพันธนาการไว้ในโลกมนุษย์ได้ พระราชาจึงปล่อยให้นางไปตามทางของนาง ในขณะที่มโนราก็กลับไปใช้ชีวิตในป่าหิมพานต์อย่างมีความสุขและเป็นอิสระอีกครั้ง จบเรื่องนางกินรีมโนราค่ะ